สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องพบพ้อกันอีกคลิปหนึ่งครับผมกับ ทางช่องเพชรหนองด่าน channel กับแนวทางหวยรัฐบาล ชุดเลขล่างเนาะครับเนาะงวดวันอังคารที่สิมาถึงครับผมอังคารที่สิบหกเดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม มาพูดคุยกันทางช่องเราได้ นำเสนอตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องสมาชิกคือเขาครับผมเป็นชุดเลขล่างเนาะครับเนาะ คือคลิปเลขบนเฮาปล่อยไปแล้วครับผม นำเสนอไปแล้วมา ลองมาพิจารณาเลขล่างครับผมว่าสิ มีตัวถือใจบ่ครับ สำหรับ งวดสิมาครับผม ถ้าตามความคิดเห็นของทางช่องเฮาเนาะครับตามประสบการณ์ที่ผ่านมาหลายๆงวดหลายๆจังหลายๆปีเนาะครับ เอาง่ายๆก็คือออกวันเก่าครับผมออกวันเก่าก็คืองวดวังหันออกวันอังคารแม่นบ่ครับ งวดนี้ก็ออกวันอังคาร เป็นไปได้ครับผมบนนี้ไก่ครับผมเลขวนเวียนอยู่ตัวเก่าครับผม ครับประสบการณ์ที่เคยมาเนาะครับเนาะเลขออกตัวเก่าครับผมหรือว่าไกลๆเคียงๆแหละครับ เพราะฉะนั้นทางช่องเฮากะ ในคำนวณตัวเลขจากตัวเก่ามา ฝากพี่น้องสมาชิกให้รับชมติดตามกันครับผมเพื่อผู้บ่ได้สังเกตเพื่อผู้บ่ได้มีสูตร เพื่อเป็นแนวทางให้เนาะครับเนาะอ่ะ เอาลายยาห่างนี่ตัวใดแน่ครับผมย้ำก่อนเนาะครับเนาะ หวยรัฐบาลชุดนี้นี่คือคลิปเลขล่างเนาะครับเนาะคลิปเลขบนห้องก็ปล่อยไปแล้วครับผมนี่คือเลขล่าง อ่ะมีตัวใดแน่อ่ะรับชมติดตามกันครับผมออกวันเก่าอาจจะออกตัวเก่าได้เนาะครับเนาะสังเกตนะครับเด้อ กันบ่ ออกตัวเก่ากะหนีบ่ไก่ครับผมวนเวียนปวนเปลี่ยนอยู่แถวเก่านี่แหละครับผม ตามประสบการณ์เนาะครับเนาะอ่ะว่ากันไปครับผม มารอลุ้นกันเพื่อนำเสนอเป็นแนวทางให้ สำหรับสมาชิกผู้ติดตามนะครับเนาะ อ่ะสองตัว เลขล่างคู่แรกครับผม สองเก้า เก้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด สี่ สามครับผม แล้วก็ หนึ่ง หกครับผม อยู่ในเกณฑ์นี้ครับผมนี่คือชุดเลขล่างเนาะครับเนาะ นี่คือคลิปเลขล่างของ งวดที่สิมาถึงวันอังคารเนาะครับเนาะสิบหกพฤษภาคม คลิปเลขบนรู้สึกว่าจะปล่อยไปแล้วเนาะครับเนาะอ่ะรับชมติดตามกันครับผมมาลุ้นนำกันว่าทางกองฉลากเพิ่นจะเอาตัวใดมาออก เนาะครับเนาะ มาอ่านใจกองฉลากเพิ่นเบิ่ง ว่า เฮาจะเดาถูกบ่ตามประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เลขออก วันเก่ากันคืองวดก่อนก็ออกวัน วันที่หนึ่งวันแรงงานแม่นบ่ครับวันที่หนึ่งบ่ออกมาออกวันสองก็คือวันอังคาร ศูนย์หนึ่งเก้า เนาะครับเนาะ เลขล่างเพิ่นก็เป็นอีหยังล่ะหกห้าบอกให้ยังไง ครับหกห้า ก็บ่น่าจะหนีไกลครับผม คิดว่าเดี๋ยวงวดนี้ก็มาตรงกับวันอังคารก็ตามประสบการณ์ที่ผ่านมาก็บ่หนีไกลครับผมอยู่ในเกณฑ์บางบางครั้งโตเดียวกันโตเก่าเลยครับผมมาว่ากันไป ลองมารอลุ้นน้ำกันครับผม บ่มีผู้ใดรู้ใดว่าเพิ่นจะเอาตัวใดมาออกเนาะครับเนาะแต่เฮามากะ ในช่วงคุยเรื่องหวยรวยทางรัฐมาพาเดาใจกองฉลากหรือรัฐบาลเพิ่นจะเอาตัวใดมาออกครับผม สำหรับนัก เสี่ยงโชค ว่าไผที่โศกสิหมานเนาะครับเนาะบ่มีผู้ใดรู้ใดครับผมทางช่องเฮากะนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับผม นี่คือเป็นการ คำนวณหรือการคาดคะเนวันข้างหน้าเนาะครับเนาะบ่มีผู้ใดมองเห็นครับผม อ่ะสำหรับเลขเด่นงวดนี้ก็จับคู่ใส่กันเอาเด้อครับเด้อ นี่สาม ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า สี่ครับผมนี่คือเลขตารางเลขเด่นสำหรับชุดเลขล่างสามารถนำไปประกอบกันได้ครับผมจับประกอบกันหรือเบิ้งเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆ ทางช่องอื่นเพิ่นครับผม เปรียบเทียบกัน ไก่มือไทยรัฐเพิ่นออกมากะลองจับไปประกอบกันเบิ่งครับผมว่าจะมีตรงกันบ่หรือจังใด ผมเพื่อได้รู้ได้ครับผมว่าไผที่โชคสิมันสิลำสิรวยคนเฮามาคนละจังหวะมาคนละเถื่อบ่ได้มาพร้อมกันเนาะครับเนาะ พอเรื่องโชคมันครับผม อ่ะสำหรับชุดเลขวิ่ง อ่ะรับชมติดตามกันครับผม มีแนวโน้มจังไรกะว่ากันไปครับผม เลขวิ่งกับ แปด นะครับเนาะ สาม ห้าครับผมนี่คือจุดเลขวิ่งเลขล่างนะครับเนาะมักตัวใดกะนำไปประกอบกันครับผมหรือบางครั้งเพิ่นก็เคยมาหอดน้ำกันนะครับบ่แน่นอนครับผม นี่คือการคาดคะเนเดาใจกองฉลากเพิ่นเนาะครับเนาะตามสูตร ของเพชรหนองด่าน channel ครับผม ขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตามถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ถูกทุกคนนะครับเนาะอยากให้มีโชคมีหมาน น้ำกันทุกคนครับผมกับทางช่องเพชรหนองด่านเฮานะครับเนาะ ทางช่องเฮาก็นำไปเสี่ยงโชคคือกันครับผมบ่แม่นว่า ทำคลิปเป็นแนวทางให้แต่คนอื่นเจ้าของถูกใจตัวใดก็ลงคือกันครับผมเป็นการคาดเดาคือกัน เราก็บ่มีผู้ใดรู้ใดว่าเพิ่นจะเอาตัวใดมาออกเนาะครับเนาะ อ่ะที่นี่ก็จะเป็นความคิดเห็นของทางช่อง ขอวงไว้ที่ <coughs> สามสี่ สองเก้า สี่แปดครับผมอ่ะขอรุ่นไว้แค่สามคู่เพื่อให้เป็นการคัดให้เหลือหน่อยโตนะครับนะสำหรับตัวเด่นๆของเราก็ขอติ๊กไว้ที่ สาม สี่ หกครับผม อ่ะมารอลุ้นกันครับว่า เลขออกวันเก่าเพิ่นจะออกมาในรูปแบบใดครับผม วันอังคาร สองงวดซ้อนเนาะครับเนาะบ่งวดวันที่หนึ่งก็ออกวันอังคารวันที่สิบหกพฤษภาก็ออกวันอังคาร ถ้าเบิ่งเพิ่นจะหนีไก่บ่ครับผม มารอลุ้นรับชมติดตามกันครับผมบ่มีผู้ใดล่วงรู้ ว่าเพิ่นจะเอาตัวใดมาออกถ้าเฮาลงไปถูกก็ถือว่าถูกถือว่าเดาใจเพิ่นแม่นเนาะครับเนาะ แต่คันบ่ถูก ก็ถือว่าเฮาเดาเพิ่นบ่ถูกกองฉลากของเพิ่น เพิ่นจะนำตัวใดมาออกคือแนวทางของรัฐบาลเพิ่นครับผม รอลุ้นติดตามกันครับผม อ่ะสำหรับ คลิปนี้ก็คงจะ มีแค่นี้เนาะครับเนาะให้รอลุ้นกันเบิ่งครับผม พูดคุยกันอีกทีหนึ่งหลังหวยออกครับผมหรือว่าสมาชิก มีความคิดเห็นจังไดก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับผมทางช่องเฮากะยินดีรับฟังยินดีอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคำถาม ฟังทุกคำแนะนำเนาะครับเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆโชคดีโชคมาน้ำกันทุกคนครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปเลขล่างเนาะครับเนาะ